เย้ ก่อนอื่นต้องขอเฮดังๆก่อนครับผมเมื่อฟุตซอลทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปด้วยประตูรวม3-1ครับ ต้องเรียกว่าครึ่งแรกตื่นเต้นมากเสมอกันอยู่0-0แต่พอครึ่งหลังมูฮัมหมัดก็ไม่ทำให้แฟนฟุตซอลทีมชาติไทยผิดหวังครับผมยิงไปคนเดียว2ประตูโดยครึ่งหลังทีมชาติไทยของเรายิงนำไปก่อน1-0ครับแต่หลังจากนั้นเวียดนามตามตีเสมอ 1-1 ตอนนั้นแอดเสียมากๆแต่หลังจากนั้นครับมูฮัมหมัดก็ยิงอีก1ลูกนำไป 2-1 และจบด้วยกฤษดาชนะ 3-1 ครับทีมชาติไทยสุดยอดเข้ารอบต่อไปไปเจอทีมชาติอินโดนีเซียที่เอาชนะเมียนมามา6-1ครับและโปรแกรมการแข่งขันครับรอบชิงชนะเลิศและรอบชิงที่3ครับจะเกิดขึ้นในวันที่10เมษายนเมียนมาพบกับเวียดนามเวลา 14:30 น.ครับและคู่ชิงชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซียต้องเรียกว่ารีแมตช์อีกรอบนะครับไม่รู้ว่าใครชนะครับต้องเรียกว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับและหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของแอดครับที่จะต้องไปหาคอมเมนต์เวียดนามมาป้อนให้กับทุกท่านได้รู้ว่าความรู้สึกของพวกเขาเป็นอย่างไรฟุตบอลใหญ่ก็แพ้ไป 2-0 ส่วนโต๊ะเล็กเองสกอร์ก็ห่างไปถึง2ลูกเหมือนกันครับผมเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากเวียดนามพร้อมๆกันครับฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังเลยครับคอมเมนต์จากแฟนฟุตซอลเวียดนามเมื่อแพ้ทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศ3-1ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกบอกว่าระดับมันยังห่างไกลอันนี้จริงที่สุดครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยก็ดีเหมือนกันแต่จริงแล้วเนี่ยพวกเขาทำประตูได้ดีมากอันนี้แน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เวียดนามแพ้ดีกว่าไทยแพ้เพื่อไม่ให้แฟนฟุตซอลเวียดนามเข้าใจผิดไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าจะได้เห็นเวียดนามพ่ายแพ้อันนี้เป็นคนไทยไปพิมพ์เวียดนามหรือเปล่าครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าต้องหาคนที่เป็นบราซิลโอนสัญชาติมาได้แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็คงจะต้องแพ้ไทยตลอดไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามของผมเล่นกับไทยแบบนี้เนี่ยมันมากน่าเสียดายนิดหน่อยแต่ผู้เล่นของเราพยายามอย่างเต็มที่แล้วไทยแลนด์ก็ยังเหนือกว่าเราคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าคุณแพ้ในแง่ของความสามารถคุณก็ไม่สามารถพูดคุยเรื่องนี้ได้อีกต่อไปจริงๆครับยังห่างกันอยู่นะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเครื่องรางของไทยเนี่ยยังส่องแสงเมื่อคุณได้ลิ้มรส <laughs> คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเสียใจด้วยต่อมาบอกว่าตามรอยเพื่อนร่วมทีมในสนาม11คนเลยนะฟุตซอลยังแพ้ไทยในรอบรองชนะเลิศด้วยผลต่าง2ประตูเหมือนกันเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหนุ่มสัญชาติไทยแบกทีมยิงไปคนเดียว2ประตูหมายถึงมูฮัมหมัดใช่ไหมครับคนนั้นสุดยอดอยู่แล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเสียทุกอย่างของไทยตั้งแต่ฟุตบอลไปจนถึงฟุตซอลคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหม้อไฟไทยเนี่ยเผ็ดเกินไป อันนี้จริงที่สุดคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามาตั้งใจเล่นกับพม่ากันเถอะอันนี้มองไปที่พม่าพม่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเจอได้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าระดับไม่เท่ากับไทยที่จะเล่นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยจะได้ถ้วยที่16อีกแล้วอันนี้มาช่วยเชียร์ไทยด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าซ้อมมาตั้งนานทำไมไม่เก่งกว่าไทยสักที ซ้อมต่อไปเรื่อยๆครับถึงจะชนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลับมาลุ้นซีเกมกันเถอะจะเอาซีเกมแล้วล่ะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพูดตามตรงเรายังล้าหลังในวงการฟุตซอลมากแม้ว่าเราจะก้าวไปข้างหน้ามากพวกคุณจะต้องพยายามคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการข้ามเป้าหมายคือการฆ่าตัวตายยังไม่ตายครับลุกขึ้นมาสู้ต่อคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฟุตซอลไทยแข็งแกร่งมากพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่เป็นไรถ้าเราเป็นรองแล้วแพ้ก็จะเป็นรองต่อไปเรื่อยๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพัก1 ปีเติมพลังให้จิตใจให้หัวใจของเราคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสคริปต์หรือการเขียนบทเนี่ยมันคล้ายๆกับการแข่งขันที่สิงคโปร์เลยตอนนี้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันช่างน่าสงสารต่อมาบอกว่ากลับบ้านกันเถอะทุกคนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากัปตันเวียดนามเล่นแย่ที่สุดในเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าลาก่อนคุณปู่คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กลยุทธ์ของโค้ชเวียดนามมันคืออะไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามจะสูบบุหรี่ต่อจากไทยจากฟุตบอลจนถึงฟุตซอลเสมอ <laughs> เป็นการต่อมวลสองใช่ไหมครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทั้งฟุตซอลเวียดนามและไทยกำลังตกอันดับในเอเชียไทยเวียดนามเมื่อก่อนน่าจะมีระดับถึง9ถึง7แต่ตอนนี้คงเหลือแค่6กับ5อันนี้หมายความว่าอย่างไรครับว่าฟอร์มตกใช่ไหมครับทั้งสองทีมนี้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีโอกาสมากมายแต่เราเนี่ยชนะไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามยังคงต่ำกว่าเห็นได้อย่างชัดเจนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านานแค่ไหนแล้วที่เวียดนามแพ้1-3ผมก็จำไม่ได้ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขึ้นบอลนะเป็นไหมผ่านยาวแล้วมันเสียบอลคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันช่างน่าเศร้า ต่อมาบอกว่าพวกคุณได้กลับคืนสู่ดินแล้วภายหลังจากพวกคุณได้ถูกยกย่องให้ขึ้นไปบนฟ้าในบอลโลกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่รู้จักฉวยโอกาสคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูนัดนี้เวียดนามเล่นดีแต่ซวยเกินไปเวียดนามเล่นดีกว่ามีประสิทธิภาพกว่าไทยถ้าโชคดีเวียดนามคงชนะไทยไป3ลูกไทยตื่นเต้นกับการคุมบอลมากกว่าและโดยเฉพาะ Made in Ghana แบกทีม2ประตูหวังว่าซีเกมเวียดนามจะแก้แค้นได้เจอมูฮัมหมัดเข้าไปอึ้งละสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศไทยยังคงเป็นราชาแห่งวงการกีฬา ใช่เลยครับ เรามีดีเอ็นเอกีฬาอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แพ้ก็ต้องยอมรับว่าแพ้ไม่มีความไม่ยุติธรรมให้เสียใจ แต่แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีผู้เล่นที่ดีกว่า น่าเสียดาย เราดูได้แค่ 2 ประตู ของไทยก็พอเห็นว่าเก่งกว่าเราเยอะ เวียดนามยิงไม่ได้ด้วยประตูของเขานั้นเก่งขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า การแพ้ไทยไม่ใช่เรื่องแปลก โทษแค่รอบแบ่งกลุ่มกับเมียนมาที่เสมอกัน ผิดหวังที่อันดับ 2 ของกลุ่มต้องเจอไทยเร็วๆ นี่เสียโอกาสในการเล่นรอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แมตช์กับทีมที่อ่อนแอจะไม่ได้รับการบันทึก ถ้าเจอกับคนไทยเนี่ยต้องเล่นให้ดีกว่านี้ให้หนักกว่านี้อีกหลายๆเท่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคาดหวัง World Cup จะเป็นโชคชะตาที่ดีของพวกเรา จะทำอย่างไรกับผู้รักษาประตูของเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยยังเหนือกว่าเราอีกหนึ่งก้าวคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฟุตซอลไทยมันอยู่ใน DNA พวกเขาอะดีเกินไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนะพม่าไม่ได้ก็ต้องยอม และหลังจากนี้ต่อไปอินโดนีเซียจะเป็นคู่แข่งของไทย ใช่ที่สุดนะครับ และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าไทยฟุตซอล top 20 แต่เวียดนามมาฟุตซอล top 40 นะ จะไปสู้อะไรได้ เรียบร้อยครับผมจบแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนฟุตซอลเวียดนามเมื่อแพ้ทีมชาติไทย ในรอบรองชนะเลิศฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ 3-1 ครับ และเรายังมีนัดกันต่อนะครับ วันที่ 10 เมษายนเวลา 17 นาฬิกาครับ รอบชิงชนะเลิศคู่ชิงชนะเลิศครับ ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียครับ มาส่งเสียงเชียร์ให้ฟุตซอลไทยคว้าแชมป์ได้อีกสมัยครับ ฟุตซอลไทยสู้ๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ดีใจมากๆ เวียดนามเสียใจด้วยนะ